สนับสนุนโดยโปเต้ส่งต่อความอร่อยรุ่นต่อรุ่น
ซี พี โฟตอน รถบรรทุกและรถบัส คุณภาพระดับ World Class จาก ซี พี
มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันต่อนะครับช่วงนี้จำเป็นจะต้องเตือนประชาชนในพื้นที่หลายจังหวัดภาคใต้นะครับให้เตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากและก็น้ำท่วมในหลายจุดต่อไปนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคมนี้เรียกได้ว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้อาจจะมีฝนตกลงมาหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่เสี่ยงภัยต้องเตรียมความพร้อมกันไว้ล่วงหน้าอย่างวันนี้นะครับเรามีผลกระทบที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากที่มีฝนตกต่อเนื่องก็ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในหลายพื้นที่นอกจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ยังคงทำงานกันอย่างหนักในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆด้วยโดยมีปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหลายอำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอสิชล ลานสกา นาบอน ชะอวด ทุ่งสง และก็พื้นที่อำเภอเมืองมีน้ำป่าไหลเข้าสู่คลองต่างๆนะครับจนทำให้น้ำไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มกับพื้นที่สวนยางพาราบางส่วนขณะที่การทำงานของเจ้าหน้าที่ทหารในวันนี้ต้องไปช่วยกันกำจัดขยะที่ถูกน้ำป่าพัดมาและกีดขวางทางน้ำเพื่อเปิดทางให้น้ำไหลระบายลงสู่ทะเลเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนทางด้านอาสาสมัครมูลนิธิประชาร่วมใจก็ไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงคนหนึ่งนะครับอายุ เก้าสิบสอง ปีท่านนี้ฮะก็อาศัยอยู่ในบ้านที่บ้านโคกตะเคียนหมู่สิบตำบลท่าสาลาให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอายุมากแล้วนะครับหลังจากญาติๆมีการประสานขอความช่วยเหลือไปเนื่องจากว่าในพื้นที่ตอนนี้มีน้ำท่วมสูงรถยนต์ไม่สามารถเข้าไปถึงได้ก็ต้องพายเรือกันแล้วก็พาผู้ป่วยติดเตียงรายนี้รีบไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดส่วนทางด้านผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็มีการสั่งการให้หน่วยงานต่างๆไปติดตามเฝ้าสถานการณ์แล้วก็ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ให้มีการเตรียมพร้อมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันทีแล้วก็แจ้งให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ริมตลิ่งต้องติดตามสถานการณ์แบบใกล้ชิดรวมไปถึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยกันเปิดประตูระบายน้ำทุกแห่งเพื่อเร่งระบายน้ำให้ไหลลงสู่ทะเลเร็วที่สุดนะครับนี่คือภาพรวมที่นครศรีธรรมราช ไปดูที่จังหวัดตรังกันต่อครับแม้ว่าฝนจะหยุดตกมานานร่วมสามวันแล้วแต่ว่าก็ยังมีปัญหาน้ำท่วมขังอยู่ในพื้นที่การเกษตรแล้วก็บ้านเรือนโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนะครับสภาพเป็นอย่างที่เห็นอย่างที่ตำบลนายงเหนืออำเภอนายงและที่ตำบลนายงใต้อำเภอเมืองบ้านเรือนนับสิบหลังมีสภาพน้ำท่วมขังนะครับแต่ว่าจุดไหนที่น้ำเริ่มลดระดับลงชาวบ้านก็เริ่มเข้าไปเก็บกวาดแล้วก็ทำความสะอาดกันบ้างแล้ว ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลนายงใต้นะครับมีรายงานว่ามีอยู่ประมาณสักสี่ครอบครัวนะครับที่ตอนนี้ต้องไปพักอาศัยอยู่ที่ห้องแถวริมถนนสายตรังพัทลุงนะครับชั่วคราวเนื่องจากว่าบ้านของตัวเองตอนนี้ไม่สามารถเข้าไปได้ แล้วก็มีการคาดว่าถ้าฝนไม่ตกลงมาซ้ำคงจะต้องใช้เวลาอีกประมาณ สามถึงสี่ วันน้ำถึงจะค่อยๆลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติแต่ถามว่าความรู้สึกชาวบ้านตอนนี้ยังไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าอย่างที่รายงานท่านผู้ชมให้ทราบไปว่ากรมอุตุนิยมวิทยายังแจ้งเตือนว่าภาคใต้หลายจังหวัดอาจจะมีฝนตกต่อเนื่องไปอีกหลายคนจึงตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวรอให้ฝนหยุดแล้วก็น้ำลดจริงๆถึงจะกลับเข้าไปอยู่บ้านของตัวเองได้ ไปดูที่จังหวัดนราธิวาสครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกได้สองวันแต่ว่าตอนนี้ท้องฟ้าในพื้นที่ยังคงมีเมฆครึ้มนะครับแม่น้ำสายหลักได้แก่แม่น้ำบางนาราและก็แม่น้ำสายบุรีที่เคยมีน้ำล้นตลิ่งตอนนี้ก็ค่อยๆเข้าสู่ภาวะปกติแต่ว่าแม่น้ำสุไหงโกลกยังคงมีน้ำล้นตลิ่งบางส่วนนะครับระดับน้ำตอนนี้สูงกว่าตลิ่งประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตรเกือบเกือบหนึ่งเมตรทำให้บ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำในสามอำเภอก็คืออำเภอสุไหงโกลกอำเภอแว้งและอำเภอตากใบยังมีน้ำท่วมสูงโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตร โดยคาดว่าถ้าฝนหยุดตกนะครับจะทำให้น้ำในแม่น้ำสุไหงโกลกค่อยๆลดลงจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านี้ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายนะครับทั้งการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนผู้ประสบภัยในแต่ละจังหวัดที่ถูกน้ำท่วมนะครับ ด้านกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าผลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังมีกำลังแรงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างที่เคลื่อนเข้าปกคลุมพื้นที่ชายฝั่งของประเทศมาเลเซียเพราะฉะนั้นจะทำให้ภาคใต้หลายจังหวัดมีฝนตกหนักถึงหนักมากและอาจจะทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากตามมาได้โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ก็คือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สองธันวาคมภาคใต้นะครับมีอยู่หลายจังหวัดนะครับมีจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและก็ที่สตูล ส่วนวันที่สามธันวาคมครับจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่ที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังและก็สตูล ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณสองเมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่สี่ธันวาคมนี้ด้วยนะครับ จากเรื่องของเหตุการณ์ฝนตกน้ำท่วมในประเทศไทยครับคราวนี้ไปดูอีกหนึ่งภัยธรรมชาตินะครับที่สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับประชาชนชาวอินโดนีเซียเมื่อภูเขาไฟลูกหนึ่งนะครับที่อยู่ในพื้นที่เกาะซุนดานน้อยนะครับปรากฏว่าเกิดการปะทุขึ้นมาซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบสามปีคือนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งนี้เป็นรอบล่าสุดที่เกิดการปะทุขึ้นมามีคนถ่ายคลิปภาพเอาไว้ได้ในช่วงวินาทีที่ชาวบ้านแตกตื่นแล้วก็พากันวิ่งหนีอพยพไปอยู่ยังจุดที่ปลอดภัยครับ นี่คือภาพในช่วงที่มีการปะทุของภูเขาไฟที่ชื่อว่าอินเลเลโวโตล็อกนะครับที่อยู่ในจังหวัดนูซาเตังการาของประเทศอินโดนีเซียนะครับที่เกาะซุนดาน้อยทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กับภูเขาไฟต้องแตกตื่นและก็วิ่งหนีอพยพไปอยู่ยังจุดที่ปลอดภัยโดยเร็วที่สุด โดยทางสำนักงานบริหารจัดการภัยพิบัติแห่งชาติของอินโดนีเซียนะครับรายงานว่าภูเขาไฟอินเลเลโวโตล็อกนะครับถือว่าเป็นภูเขาไฟที่มีความสูงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะซุนดาน้อยปรากฏว่าเกิดการปะทุอย่างรุนแรงตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ส่งผลให้กลุ่มควันพวยพุ่งออกจากปากปล่องภูเขาไฟเป็นระยะทางขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับประมาณ สองกิโลเมตรกว่าๆสนามบินท้องถิ่นหลายแห่งต้องระงับการให้บริการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยเบื้องต้นยังไม่มีการรายงานความเสียหายเข้ามานะครับแต่ว่าก็มีประชาชนจำนวนมากย้ายอพยพออกจากบ้านเรือนของตัวเองเป็นการชั่วคราวซึ่งถือว่าเหตุการณ์นี้เป็นการปะทุของภูเขาไฟครั้งแรกในรอบสามปีของภูเขาไฟลูกนี้นะครับแต่ว่าที่อินโดนีเซียถือว่าเป็นประเทศที่มีภูเขาไฟมากอยู่แล้วนะครับมีภูเขาไฟอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบลูกและก็ส่วนใหญ่เป็นภูเขาไฟที่ยังคงมีพลังแล้วก็ที่สำคัญอินโดนีเซียตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เขาเรียกกันว่าวงแหวนแห่งไฟนะครับเพราะฉะนั้น การที่ประเทศไปตั้งอยู่ตามแนวรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกจึงมักจะเกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาติบ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูเขาไฟปะทุและก็เหตุการณ์แผ่นดินไหวนี่คือสถานการณ์เหตุการณ์ภูเขาไฟปะทุขึ้นมารอบล่าสุดนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียครั้งแรกในรอบสามปี ไปดูเรื่องของไฟป่าที่ออสเตรเลียกันต่อนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงควบคุมไฟป่าที่เกาะเฟรเซอร์ซึ่งอยู่ทางใต้ของรัฐควีนส์แลนด์โดยหลังจากเกิดไฟป่าลุกไหม้มานานไม่ต่ำกว่าหกสัปดาห์นะครับตอนนี้ ไฟยังคงสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างและก็ส่งผลทำให้เกิดคลื่นความร้อนนะครับอุณหภูมิแตะที่สามสิบสี่องศาเซลเซียสแล้วก็ตอนนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าคิดเป็นพื้นที่ไม่ต่ำกว่า สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่หรือว่าคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสอง ของพื้นที่เกาะเฟรเซอร์เกาะเฟรเซอร์นะครับเป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับตอนนี้ทางการมีการประกาศห้ามนักท่องเที่ยวข้ามเดินทางไปพักผ่อนที่เกาะแห่งนี้แล้วนะครับแล้วก็จำกัดการเดินเรือข้ามฟากไปจนกว่าจะมีประกาศหรือว่าคำสั่งออกมาเพิ่มเติมขณะที่ในส่วนของการเข้าไป บรรเทาความเสียหายนะครับก็มีการรายงานว่ามีเครื่องบินทิ้งน้ำนะครับขึ้นไปในพื้นที่แล้วนะครับอย่างน้อยๆสิบลำมีการบรรทุกน้ำไปไม่ต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่น ลิตรเพื่อที่จะช่วยดับไฟชั่วคราวจากทางอากาศนะครับขณะเดียวกันยังมีเรื่องของไฟป่าเกิดขึ้นอีกหลายจุดนะครับเป็นจุดเล็กๆในรัฐควีนสแลนด์และก็ทำให้เกิดปัญหาคลื่นความร้อนตามมาโดยเฉพาะหลายเมืองของออสเตรเลียนะครับอย่างเช่นที่ซิดนีย์นะครับอุณหภูมิวันนี้ทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสซึ่งถือว่าสภาพอากาศแบบนี้ในเดือนพฤศจิกายนร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ส่วนที่รัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับก็มีรายงานไฟป่าลุกไหม้เพิ่มขึ้นมาอีกกว่า ห้าสิบ จุดในวันนี้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเรื่องของไฟป่าตอนนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบกับประเทศออสเตรเลียมาอย่างยาวนานนะครับ ท่านผู้ชมครับคราวนี้มาดูเรื่องของการไขปริศนาของดวงจันทร์นะครับซึ่งทำให้หลายๆคนนะครับมีคำถามอยู่ในใจว่าบนดวงจันทร์มนุษย์สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้หรือไม่และดวงจันทร์จะมีสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะครับนี่เป็นภารกิจและก็เป็นปฏิบัติการทางอวกาศล่าสุดนะครับในการส่งยานอวกาศที่ชื่อว่าฉางเอ๋อห้าของจีนนะครับขึ้นไปสู่ห้วงอวกาศเพื่อที่จะไปเก็บหลักฐานส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัตถุและก็หินจากดวงจันทร์ให้มาได้อย่างน้อยๆสองกิโลกรัมนะครับเพื่อนำกลับมาศึกษาบนโลกนะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ในวงการด้านอวกาศนะครับวันนี้เราจำลองในห้องส่งของเรานะครับให้เป็นพื้นผิวดวงจันทร์ดวงจันทร์นั้นเป็นบริวารของโลกนะครับและก็เป็นสิ่งที่มนุษย์พยายามที่จะค้นหาคำตอบมาตลอดเวลาว่ามนุษย์จะสามารถไปตั้งฐานหรือว่าไปอาศัยอยู่บนดวงจันทร์ได้หรือไม่และมีสิ่งมีชีวิตอะไรหรือเปล่าที่คล้ายกับโลกอยู่บนดวงจันทร์นี้นะครับและก็ภารกิจที่เกิดขึ้นล่าสุดของยานอวกาศที่ทางการจีนส่งไปนะครับก็คือการส่งยานไปเก็บหลักฐานหินแร่ต่างๆบนดวงจันทร์แต่ทีนี้ครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปนะครับการกำเนิดเกิดขึ้นของดวงจันทร์สมัยก่อนเนี่ยที่เราเห็นเป็นวงๆเนี่ยนะครับวงสีน้ำเงินแล้วก็วงสีแดงเขาเรียกกันว่าสนามแม่เหล็กนะครับซึ่งเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มีความสำคัญนะครับโดยดวงจันทร์นะครับเคยมีสนามแม่เหล็กของตัวเองตั้งแต่ช่วง สองพันห้าร้อย ล้านปีก่อนนะครับแต่ด้วยขนาดของดวงจันทร์ที่มีขนาดเล็กกว่าโลกของเราเพราะฉะนั้นทำให้แกนกลางของดวงจันทร์ค่อยๆเย็นตัวลงทีละน้อยทีละน้อยเพราะฉะนั้นการที่อุณหภูมิบนพื้นผิวดวงจันทร์ค่อยๆเย็นลงจึงไม่สามารถที่จะรักษาสนามแม่เหล็กเอาไว้ของตัวเองได้ทีนี้หมายความว่ายังไงครับคืออุณหภูมิเย็นลงสนามแม่เหล็กค่อยๆหายไปและการที่ดวงจันทร์สูญเสียสนามแม่เหล็กไปแบบนี้นะครับทำให้ ส่วนหนึ่งเมื่อไม่มีสนามแม่เหล็กสิ่งหนึ่งที่ต่างจากโลกก็คือชั้นบรรยากาศก็เลยไม่มีนะครับจนทำให้เบื้องต้นนะครับหลักฐานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่มนุษย์พอที่จะเก็บรวบรวมเอาไว้ได้ก็คือยังไม่มีการบ่งบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดวงจันทร์เพราะว่าปัจจัยที่บอกเนี่ยนะครับไม่มีสนามแม่เหล็กเลยไม่มีชั้นบรรยากาศมาห่อหุ้มไว้ไม่เหมือนกับโลกเพราะฉะนั้นสภาพอากาศหรือว่าแหล่งน้ำต่างๆมันจึงไม่มีเมื่อไม่มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งมีชีวิตก็เป็นไปได้น้อยมากๆนี่คือเราพูดถึงเรื่องของสนามแม่เหล็กที่หายไปตั้งแต่หลายล้านปีก่อนนะครับ คราวนี้ครับยังไงก็ตาม ข้อสงสัยหรือว่าคำถามต่างๆในวงการวิทยาศาสตร์ด้านอวกาศยังคงคาใจอยู่เพราะฉะนั้นมนุษย์จึงมีความพยายามในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในการขึ้นไปสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์อย่างละเอียดที่เราเคยเห็นนะครับในยุคอดีตก็คือมีสหรัฐและก็สหภาพโซเวียตก่อนที่จะตอนนี้จะกลายเป็นรัสเซียนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมีการนำนักบินอวกาศมีการนำยานขึ้นไปสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์แล้วแล้วก็ประเทศล่าสุดที่มีการปฏิบัติการเหมือนกันก็คือประเทศจีนนั่นเองคราวนี้พยายามที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำในวงการด้านอวกาศภารกิจในการส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์หรือว่าห้วงอวกาศนะครับเกิดขึ้นมานานพอสมควรแล้วนะครับโดยได้มีการดำเนินโครงการ Space Dream ของรัฐบาลจีนเขาวางงบประมาณเอาไว้นะครับหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับวางระยะเอาไว้ประมาณสักสี่เฟสเฟสแรกทำสำเร็จไปแล้วก็คือการไปโคจรรอบดวงจันทร์ในส่วนของปฏิบัติการของยานฉางเอ๋อหนึ่งตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบ กว่าปีก่อนครับจนกระทั่งครั้งที่สองเป็นยานฉางเอ๋อสองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถัดมาอีกสามปีก็มีการส่งยานขึ้นไปซ้ำนะครับแล้วก็เฟสที่สองสำเร็จเรียบร้อยเช่นเดียวกันก็คือการส่งยานอวกาศที่ชื่อว่าฉางเอ๋อสามไปลงจอดแล้วก็สำรวจพื้นผิวดวงจันทร์ตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนกระทั่งมาเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จีนสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการส่งยานฉางเอ๋อสี่ไปลงจอดในจุดที่เป็นฝั่งไกลของดวงจันทร์สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกเพราะฉะนั้นตรงนี้เขามีการเทียบวงโคจรต่างๆนะครับคือคำว่าไปสำรวจฝั่งด้านไกลก็คือมนุษย์เวลาที่จะส่งยานอวกาศจะมีการคำนวณวงโคจรเพื่อที่จะไปลงจอดพื้นผิวดวงจันทร์ในจุดที่ใกล้ที่สุดแต่ว่ายังไม่เคยมีมนุษย์ส่งยานไปสำรวจฝั่งไกลที่อยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของดวงจันทร์ได้สำเร็จแต่ว่าในส่วนของจีนเขาทำสำเร็จมาสำหรับปฏิบัติการของยานฉางเอ๋อสี่แต่ทีนี้นะครับมาถึงในปีนี้เรากำลังพูดถึงปฏิบัติการของยานล่าสุดก็คือฉางเอ๋อห้านะครับก็คืออยู่ในเฟสที่สามในการขึ้นไปบนดวงจันทร์เพื่อที่จะไปเก็บเอาวัตถุบางอย่างโดยเฉพาะหินและก็แร่ต่างๆนะครับให้ได้อย่างน้อยๆสองกิโลกรัมนี่คือเป็นเป้าหมายที่รัฐบาลจีนเขาตั้งเอาไว้ถามว่าเอาวัตถุพวกนี้เอามาทำอะไรมาศึกษาต่อครับเพื่อที่จะดูความเป็นไปได้ว่าบนพื้นผิวดวงจันทร์นั้นมีโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าแล้วก็ที่มาของดวงจันทร์นั้น ย้อนกลับไปเกิดขึ้นจากอะไรนะฮะซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบสี่ทศวรรษเลยนะครับที่ไปปฏิบัติภารกิจในการเก็บตัวอย่างหินแร่จากพื้นผิวดวงจันทร์ อยู่ในระยะเฟสที่สามครับแต่อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปก่อนหน้านี้ว่าเขาแบ่งออกมาเป็นสี่เฟสด้วยกันหรือว่าสี่ระยะเฟสสุดท้ายเป้าหมายไกลของรัฐบาลจีนก็คือการไปสร้างสถานีวิจัยซึ่งบนนั้นครับจะถูกบริหารไม่มีมนุษย์นะครับแต่ว่าจะส่งหุ่นยนต์หรือว่าการทำงานด้วยระบบ เอ ไอ เข้าไปตั้งสถานีวิจัยบริเวณใกล้ขั้วใต้ของดวงจันทร์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าอีกประมาณสัก สามถึงสี่ ปีข้างหน้า ซึ่งจีนวางแผนจะส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็จะมีการส่งยานอวกาศไปเก็บตัวอย่างจากดาวอังคารในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพราะฉะนั้นหมายความว่ายังไงหมายความว่าอีกประมาณ สามถึงสี่ ปีข้างหน้า จีนมีแผนว่าจะสร้างสถานีวิจัยที่ถูกบริหารโดยหุ่นยนต์แต่หลังจากนั้นถ้าหากว่าภารกิจนี้สำเร็จเป้าหมายของจีนต่อไปก็คือการส่งมนุษย์ไปประจำการไปสำรวจดวงจันทร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แล้วก็หลังจากนั้นครับก็จะใช้ดวงจันทร์เป็นฐานที่มั่นสำคัญเป็นฐานปฏิบัติการเพื่อที่จะส่งยานอวกาศต่อไปที่ดวงจันทร์ไปสำไปที่ดาวอังคารเพื่อที่จะไปสำรวจต่อครับไปเก็บตัวอย่างหินแร่ต่างๆจากดาวอังคารไปดูความเป็นไปได้ว่าวันหนึ่งครับจีนอาจจะมีโอกาสสร้างสถานีวิจัยที่ดาวอังคารหรือแม้แต่การส่งมนุษย์อวกาศไปที่ดาวอังคารสำเร็จก่อนประเทศอื่นๆก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน วันนี้ครับฉางเอ๋อห้าถือว่าเป็นยานลำแรกของจีนที่ได้รับมอบหมายภารกิจที่มีเป้าหมายในการนำดินและก็หินกลับมายังโลกอย่างน้อยๆสามกิโลกรัมและถ้าหากว่าสำเร็จจะทำให้ประเทศจีนเป็นประเทศที่สามที่สามารถนำตัวอย่างจากดวงจันทร์กลับมายังโลกได้อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปครับประเทศแรกก็คือสหรัฐรองลงมาก็คือสหภาพโซเวียตนะครับแล้วก็จีนเป็นประเทศที่สาม จีนมีการเลือกมหาสมุทรแห่งพายุซึ่งเป็นแอ่งที่ราบที่ใหญ่ที่สุดบนดวงจันทร์เป็นพื้นที่ลงจอดของยานฉางเอ๋อห้าพื้นที่นี้นะครับมีหินที่มีอายุถึง หนึ่งพัน ล้านปีแต่ก็ถือว่าอายุไม่มากเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอย่างหินในจุดอื่นๆที่มียานอพอลโลของสหรัฐเคยไปสำรวจแล้วบางจุดนะครับหินบนดวงจันทร์เนี่ยมีอายุประมาณ สามถึงสี่พัน ล้านปี ภารกิจในการไปสำรวจดวงจันทร์ในครั้งนี้นะครับที่มีการจะเก็บตัวอย่างหินกลับมาบนโลกของยานฉางเอ๋อห้าทางสื่อโทรทัศน์ของจีนจะมีการรายงานนะครับในวันพรุ่งนี้มีการถ่ายทอดสดด้วยตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีเป็นต้นไปเพื่อที่จะทำให้มนุษย์เข้าใจดาวบริวารของโลกดวงนี้มากขึ้นกว่าในอดีตที่ผ่านมานี่เป็นอีกหนึ่งก้าวประวัติศาสตร์ที่สำคัญในด้านอวกาศของจีนนะครับ ทีนี้ครับท่านผู้ชมถ้าย้อนกลับมาคนไทยจะมีโอกาสได้เห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับดวงจันทร์ในช่วงค่ำคืนนี้ครับเขาเรียกกันว่าจันทรุปราคาเงามัวโดยทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับได้มีการโพสต์ภาพแบบนี้ขึ้นมาครับจันทรุปราคาเงามัวซึ่งเริ่มเห็นตั้งแต่ดวงจันทร์ขึ้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออกเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีคือก่อนที่จะเข้าข่าวแล้วเนี่ยฮะไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีในช่วงที่ผ่านมาแต่ดวงจันทร์ มีความสว่างปรากฏให้เห็นเพียงแค่เล็กน้อยอาจจะสังเกตอาจได้ยากหน่อยนะครับแต่ถ้าหากว่านำมาถ่ายภาพและนำมาเปรียบเทียบกับดวงจันทร์ในสภาพเต็มดวงปกติเราจะเห็นความแตกต่างกันอยู่พอสมควร ปรากฏการณ์จันทรุปราคาจะไม่เกิดขึ้นในทุกเดือนนะครับเนื่องจากว่าระนาบที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์กับระนาบที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกอาจจะไม่ใช่อยู่ในระนาบเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับโอกาสที่เราจะเห็นการเกิดจันทรุปราคามีโอกาสเป็นไปได้เพียงแค่ประมาณปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพ้นปีนี้ไปต้องติดตามกันต่อปีหน้าเพราะว่าอันนี้เป็นปรากฏการณ์จันทรุปราคาเงามัวในช่วงส่งท้ายปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมไม่มีโอกาสได้เห็นนะฮะก็เข้าไปได้ผ่านทางดูเว็บไซต์หรือว่า Facebook Page ของทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็จะได้เห็นปรากฏการณ์นี้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเกิดขึ้นในช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองนะครับ นี่เป็นอีกหลากหลายการค้นพบนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์สมัยก่อนเรามีภาพการจินตนาการดวงจันทร์นะครับว่าเห็นเป็นภาพกระต่ายเห็นเป็นภาพหญิงสาวแต่วันนี้นักวิทยาศาสตร์ในวงการพยายามที่จะทำให้มนุษย์ได้รู้ว่าดวงจันทร์นั้นไม่ไกลเกินไปในการที่จะไปเก็บหลักฐานไปเก็บข้อมูลไปพิสูจน์ให้เห็นว่าบนดวงจันทร์มีอะไรอยู่บ้างและจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่นำให้มนุษย์ไปสำรวจอวกาศไกลในอีกหลายดวงดาวในอีกหลายดาวเคราะห์ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีเราไปพักกันก่อนนะครับกลับมาช่วงหน้ามาดูอีกหลายประเด็นรออยู่นะครับใน tnn ข่าวค่ำของเราไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการขยายผลยึดทรัพย์เครือข่ายค้ายาเสพติดซึ่งเป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
ช่วงนี้ผมดวงไม่ค่อยดีเลย
ต้นวาสนาเสริมโชคลาภ
แต่ธุรกิจก็ขัดสนการเงินไม่ดีความรักก็แย่อาจารย์พอจะ
มี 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 เพราะชีวิตที่ดี คือชีวิตที่มีต้นไม้อยู่รอบๆ
ครับ ปลูกแล้วชีวิตดี
ออเดอร์เข้าเฮีย
ถ้าอยาก